สวัสดี ตอนนี้เรามีช่องทางที่จะ donate ให้เราได้แล้วนะ อยู่ใต้คลิปเลย อ่ะไม่มีตังค์เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่ในเกม Apex Legend ในซีซั่นใหม่อีกแล้วนะฮะ New Season ในซีซั่นที่เท่าไหร่วะ ดูอันนี้ซีซั่นที่ 11 แล้วฮะ โอ้ my god ซีซั่นนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า skin สวยน้อยมาก จะมีนี่ฮะ นี่ตัวนี้สวยมาก ชอบเลยอ่ะ มันเปลี่ยนรูปลักษณ์ของมิลาดไปเลยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งฮะ โอ้ยะ จีบาท่าฮะโอเคของเรา คือแบบโคตรสวยแบบแนวกันดั้มไปแล้วอ่ะ คือผมได้ข่าวมาว่ามันมีปืนใหม่ออกมา เป็นปืน น่าจะเป็น light machine gun ปะ ชื่อว่าคาครับ ปืนรถโอ้ ปืนรถ ไหนดูซิว่ามี skin ปืนอะไรสุด อุ้ยน่ารัก โอ้ เฮ้ย มันเฮ้ยจริงๆอุ้ยน่ารัก อันนี้คือ map ใหม่นะครับของซีซั่น11 คือผมชอบมากเลยนะ map มันดูสวยมีอะไรขึ้นเยอะเลยฮะ มันเหมือน Jurassic Park ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
There's an Egypt.
ไหนอะ เนียน เราเนียนแบบในดงหยา เอาว่ะ เหมือนว่าจะมีประเด็นแล้วฮะ มาผมคราวนี้ผมนั่งหลังตรงแล้ว เฮ้ย เจอแล้ว
Got an enemy out there. Enemy spotted.
อุ้ย โคตรแจ๋ว เอาว่าเราจะได้เห็นแบบ จีนซุ่มพุ่ม เฮ้ย
Ring's far.
เนี่ย
Got about a minute.
คือแบบมันซุ่มพุ่มจริงๆนะ นี่แหละ Apex Legend ที่ผมรู้สึกว่าแบบเนี้ยชอบที่สุดแล้ว Olympus World Age Oregon อะไรอย่างนี้ ผมแบบไม่ค่อยชอบอ่ะ ชอบแบบนี้ที่สุดเลย
Reloading.
ได้ตัวหนึ่งฮะ
Come on in. Painless is waiting.
อุ้ยมันเขียนบอกเลยว่าเป็นบอนยังไง เอ้ยเดี๋ยว
Safety's off, folks. Enemies here. Grenade deployed.
เสร็จตูละ
That was the whole squad.
Here. Eyes to the skies. A care package.
ยิงไม่โดน เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนเจ็บว่ะ โคตรเจ็บเลยอะ
Taking fire.
โอ้ my god เร็วๆ โอ้โหแล้วเพื่อนมึงทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ชุบเลยเหรอ มา มันมีเอาติดโอ้โห ลงทันมั้ยเนี่ย
Time to drop shit. Ring ain't far.
ไม่มีของเลยนะ
Fire it!
เฮ้ย30ดีด โอ้ my god เฮ้ย30ดีด
Bad boys are shooting at me. Me and you are down.
And then
Take fire.
Fire in the hole.
Off the mic. I'm spotted. I'm down. Need a medic.
Round 5. Beginning ring countdown. New kill leader appointed.
<laughs> ไม่ไหว ชะตากรรมผมไม่ใช่คนที่ถูกเลือก เอาละฮะผมว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะฮะอาจจะแบบตื่นตาตื่นใจกับซีซั่นใหม่นะครับผมก็ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันเพราะว่ามันเป็น map ที่ผมชอบมากๆเลยโอ้ ภาพสวย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปแบบนี้มาใหม่เรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็ที่สำคัญฮะ ใครที่อยากสนับสนุนช่องเราด้านล่างคลิปนะครับมีลิงก์ Donate อยู่นะครับ Tipme สามารถไปกด Donate ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายจ้า